ทุกอย่างเป็นไปได้ใน ONE Championship นะครับ ขอเพียงแค่ว่ามีแฟนมวยนะครับทั่วโลกให้ความสนใจเนี่ยยังไงยังไงบอสชาตรีจัดให้แฟนมวยอยู่แล้วครับ และอีกคู่หนึ่งนะครับที่จะเป็น mega fight และเป็นไฟท์ที่ยิ่งใหญ่อีกไฟท์หนึ่งของ ONE Championship ถ้าเกิดว่าทั้งคู่ได้เจอกันนั่นก็คือเซงกิอาราซอฟทำน้ำหนักขึ้นไปวัดฝีมือกับทางด้านริเกียนเฮอร์เซล เจ้าของแชมป์สองรุ่น สอง ชนิดกีฬานั่นก็คือคิกบ็อกซิ่งและมวยไทยรุ่นไลท์เวท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์นะครับ ซึ่งทางด้านเซงกิอาราซอฟนะครับเขาเป็นเจ้าของตำแหน่งแชมป์คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทหรือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ปอนด์ ถ้าเกิดว่ากรณีนี้ทางเซงกิอาราซอฟสนใจในการที่จะขึ้นไปเจอกับทางด้านริเกียนเฮอร์เซลนะครับเซงกิอาราซอฟจะต้องทำน้ำหนักขึ้นไปถึง ยี่สิบ ปอนด์นะครับ แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เพราะทั้งเซงกิและก็ริเกียนเนี่ยถือว่าเป็นนักมวยระดับโลกนะครับ ในเรื่องของการทำน้ำหนักขึ้นไปเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เทียบในเรื่องของสรีระส่วนสูงนะครับ ทางด้านริเกียนฮอเซลอาจจะได้เปรียบส่วนสูงทางด้านเซงกิอยู่ที่ ห้า เซนและก็อายุอานามก็ไล่เลี่ยกันนะครับ ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ต้องบอกว่าในรุ่นเนี่ยก็ปราบมาหมดแล้วนะครับ จนแทบจะไม่มีตัวชกแล้วนะครับ และทางด้านเซงกิสอาราซอฟนะครับเคยกล่าวให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองอาจจะข้ามรุ่นขึ้นไปพิสูจน์ฝีมือกับทางด้านริเกียนเฮอร์เซลนะครับ ส่วนทางด้านริเกียนเฮอร์เซลนั้นนะครับก็ได้พิสูจน์ตัวเองว่าเขานั้นเป็นหนึ่งในนักสู้ที่ดีที่สุดของโลกและใน ONE Championship นะครับ เพราะเขาสามารถครอบครองตำแหน่งแชมป์รุ่นไลท์เวทไม่ว่าจะเป็นคิกบ็อกซิ่งและมวยไทย และสามารถป้องกันตำแหน่งไว้ได้หลายครั้งหลายคราวนะครับ จนนักชกในรุ่นนั้นนะครับที่จะขึ้นมาเจอกับเขานั้นในตอนนี้นะครับค่อนข้างที่จะยากมากๆ ทั้งคู่มีโอกาสได้เจอกันนะครับ หากริเกียนเฮอร์เซลนะครับทำน้ำหนักขึ้นไปขึ้นไปเนี่ยโอกาสที่เขาจะทำน้ำหนักขึ้นไปเนี่ยอาจจะมีน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเขายืนพื้นรอในรุ่นไลท์เวท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์เพื่อเปิดโอกาสให้ทางด้านเซงกิอาราซอฟก้าวขึ้นมานั้นมีโอกาสเป็นไปได้สูง ซึ่งทางด้านเซงกิอาราซอฟณเวลานี้นะครับในลำดับ ranking แล้วนั้นต้องบอกว่ามีเพียงแค่ซุปเปอร์บอนคนเดียวนะครับที่ยังมีโอกาสชนะทางด้านเซงกิอาราซอฟก็ค่อนข้างที่จะสูสีคู่คี่ แต่ถ้าเกิดว่าเซงกิอาราซอฟเจอกับทางด้านซุปเปอร์บอนนะครับและทางด้านอาราซอฟยังจะสามารถที่จะเอาชนะซุปเปอร์ซุปเปอร์บอนได้อีกนั้น โอกาสที่เซงกิก้าวขึ้นไปชกในรุ่นไลท์เวทมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆนะครับ แต่ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับ เพราะทางด้านอาราซอฟเองนั้นนะครับก็เปรยๆว่าเขาอาจจะชกมวยเพียงแค่ไฟต์ถึงสองไฟต์และก็อาจจะประกาศแขวนนวมนะครับ ก็ต้องมาดูอนาคตกันต่อไปนะครับ แต่ทั้งคู่เนี่ยถ้าเกิดว่าเจอกันเนี่ยจะเป็นไฟท์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ ดูเป็นไฟท์ที่ยิ่งใหญ่มากๆ และเชื่อว่าแฟนมวยทั่วโลกให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ จะได้ดูนะครับว่าใครคือสุดยอดซุปเปอร์สตาร์ตัวจริงของ ONE Championship นะครับ ยังไงก็อย่าลืมติดตามข่าวสารกันอีกทีนะครับ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ